ดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ลุงอ่ะสบายดีก็สบายดี
ทุจ้า โอ้ กำลังเมืองนอกอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้พี่
ค่อยๆ
ป้าคือขาวแท้พี่น้องเอ้ย ขาวน้ำพอได้นี่เนาะ
ขาวเนี่ยพ่อพ่ออ่ะป้าป้าป้าน้องป้าน้องป้าน้องลงเอาลงเลย เอาลงน้องเอาลงลูกนะลงเอาน้องลงลูกเดี๋ยวป้า
เต็มมืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ จมูกได้พอเลยพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้น
เดี๋ยวมามือได้ฉันอ่ะตอนตอนตอนเช้า
เช้า
ใช้โจมขึ้นนี่ได้บ่บัดนี้ ตึ๊บ ตึ๊บได้อยู่บ่บัด
พี่น้องทาง บ่าวบุญเพิ่นกำลังโป๊ะโป๊ะอยู่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเลย
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังซักขาออกให้ลูก
โดย
พี่น้องตื่นเต้นทั้ง โอ้พี่น้องเอ้ยสิว่า น้ำตาที่ไหลนะพี่น้องเนาะ
ตื่นเต้นแล้วก็แทบตกใจพี่น้องเลยเนาะออกแบบกระทันหันดี
โอ้ยส้มขึ้นรถน้ำหมูท่านพี่น้องเอ้ยเนาะรู้ว่าทั้งลุงแจนมันเก็บภาพได้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเลยเนาะ
เพราะว่าถ้า ความออกงานเนาะขอดงานของ บอกความรู้สึกก่อนพี่น้องตอนนั้นต้องเป็นห่วงเมียกับนั่นเนาะ
โดย
ที่สุดคือเป็นห่วงทั้งเมียทั้งแม่นั่นแหละพี่น้องเพิ่นเจ็บแบบว่า อ่าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเนาะเจ็บกับบ่แห้งหรอกแต่ยังบ่ชวนแบ่งนะพี่น้องเพิ่นก็เจ็บความกุ้มหมดแหละ เอาช่วงเจ็บบาดเดียวก็คือประมาณสามโมง เจ็บบาดเดียวแล้วก็ นับแบบว่า
บ่จันลงไปก็เกือบบ่ทันพี่น้องเลย
เออเรื่องทางตัวทางลุงจันทร์ลงไปเกือบบ่ทันเนาะ ก็ส้มก็น่าแหละเกือบบ่ฮอดรถ บ่ฮอดแหละพี่น้อง
บ่ฮอด
เพิ่นฮอดไอ้มองรถเปิดป้ายได้ผมคุกเข่าเลยนะ คุกเข่าแล้ว คือว่าเรื่องแต่ว่า ยุ่งไปก่อนบัดนี้เนาะยุ่งไปก่อนแล้วก็ส้มไปเรื่องกับบ้านรถลุงจันทร์บัดนี้ จังหวะ
พอดีจังหวะขึ้นรถพอดีออกพอดี เนาะจังหวะอันขึ้นท้ายรถ พอดีออกปั้วรถโอ้ย
ช่วงนั้นไปบ่ได้คิดบ่คิดว่าฟันว่ามันสิออกไว้ว่านี่นะตอนนั้นคิดว่าอยากให้ไปฮอดมอยไว้ พอเห็นเนี่ยเจ็บแห้งนะ
เลย
โอ้บ่ว่าบ่คิดว่ามันสิ ง่ายปานนั้นเนาะ ลูกชายคนนี้นะเนาะตั้งชื่อไว้ได้บาท
น้องเปิดท้ายพี่น้องเลย
น้องเปิดท้ายบ่
แม่น <laughs> พอว่าจันเปิดท้ายปุ๊บเราเอาขึ้นปั๊บเราออกเลยเนาะ
เพิ่นเป็นประมาณ สองเถื่อ เนาะในในรถนะ
ส่วนเบ่งสองเทื่อหนึ่งออกเลย ถือว่าง่ายง่ายเนาะแล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่และลูกเอ้าก็อัน ซักอันนี้ก่อนซักรถ
เออ
แป๊บนึง
เฮ็ดเวียกกันก่อนพี่น้องเนาะ
โดยเอาพี่น้องเลยเออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อสบายดีเนาะตอน เช้าๆมืดเลยเนาะตอนตีห้าตอนนี้พี่น้องประมาณเวลาตีห้าเนาะ <laughs> โอ้ตื่นเต้นมาบุญกันเนาะ อ่า ตื่นเต้นหลายแล้วก็ แล้วก็กับอีกอย่างก็โล่งใจแน่เนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญกัน โดยเริ่มโล่งใจแล้วเห็นพ่อเห็นหน้าลูกแล้วก็ดีใจเนาะอ่าพอตอนเห็นทั้งเมียเจ็บแล้ว อ่า อ่าจนเห็นยังบ่ถึกเลยพี่น้องเอ้ย อ่าคิดเห็นแต่ อยากให้ไปฮอดตอนนั้นคิดแต่อยากให้ไปฮอดโรงหมอไวๆเนาะหรืออยากไปฮอดโรงพยาบาลไวๆ โอ้พี่น้องคิดยังบอกเลยตอนนั้นเนาะไปไปบ่ฮอดเนาะ อ่าทาง ลูกชายเพิ่นจะเกิดเพิ่นจะออกมาไวๆเนาะเพิ่นจะเห็นหน้าพ่อไวๆพี่น้องเอ้ย เลยเนาะยังบ่ขึ้นฮอดรถซ้ำเนาะเปิดท้ายเดี๋ยวก็ยังบ่ทันพี่น้องเอ้ย ก็เลยโซม อ่าขึ้นรถกระบะทางลุงจันทร์เพิ่น คอดค่ากระบะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ คอดค่ากระบะ อ่าทางไปโรงเรียน น้องนิ้วหั่นแหละ ครูน้องสะใหญ่พี่น้องเคยเห็นเนาะตอนบุญที่ว่าเดินทางไปส่งยางไปส่งน้องนิ้วอยู่โรงเรียนน่ะพี่น้องเอ้ยนั่นแหละคอดอยู่บนนั้นเลยครูน้องสะเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะตื่นเต้นหลายพี่น้องแล้วก็ดีใจเนาะพี่น้องเอ้ยดีใจความรู้สึกของความเป็นพ่อเนาะดีใจได้เห็นหน้าลูกชาย อ่าเวลาเพิ่นออกลูกกับประมาณ อ่าสี่โมงเช้าสี่โมงตรงเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเรื่องน้ำหนักนี่ยังยังบ่ทันยังทะละติดยังทะละชั่งเนาะพี่น้องเนาะ ยังทะละชั่งน้ำหนักเพิ่นอยู่ เพราะว่า อ่า ยังบ่มีตาชั่งยังบ่มีซิ่งเนาะโดย <laughs> อ่า เอาพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังสิ ต้มน้ำร้อนให้ทั้งแม่มันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ อ่าเอามาทางเฮือนลุงจันทร์เนาะเฮือนน้องเชอร์พี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า รถใหญ่เข้าไปทาง หน้าบ่ได้เนาะเป็นทางยากพี่น้องเนาะเขาเลยเอาขึ้นมาทางเฮือนลุงจันทร์พี่ก่อนมา อ่า อาบน้ำอาบในให้น้องน้อยเพิ่นอยู่ เฮือนลุงจันทร์ก่อนเพื่อความสะดวกสบายเนาะหลังจาก อ่าเฮ็ดหยังเรียบร้อยหมดแล้วเนาะบริบัติ อ่าทำความสะอาดทั้งแม่ลูกเรียบร้อย จังเอาลงไปทาง ไฮ่นาทางนาเฮาพุ่นแหละเนาะเพื่อไป อยู่ไฟเนาะกินน้ำร้อน นอนซะแน่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดย <laughs> จะได้กลับไปลุ้นไปชมกันเดี๋ยวจังน้อยสิไปให้พี่น้องไปเบิ่งร้านหน่อยนำกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังแม่เพิ่นให้กินนมอยู่เนาะ อ่าแล้วกำลังบริบัติเพิ่นอยู่ตอนนี้น้องเอ้ยเอา ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องตื่นเต้นหลายๆโดย <laughs> เป็นกำลังแรงใจให้ทั้งพอละอ่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เออตอนนี้กำลังสิต้มหม้อน้ำร้อนพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าเพื่อ ทั้ง อ่าผู้เป็นแม่เพิ่นอ่าจะ กินน้ำร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะนอนชะแนนเนาะ โดยแข็งแรงพี่น้องแข็งแรงทั้งแม่และลูกเนาะทั้งแม่เพิ่นกะ ถามว่า วินหัวมึนหัวบ่บ่เพิ่นว่าเนาะ โดย ตัวน้ำร้อนแข็งแรงทั้งแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเนาะดีดปึ้งๆอยู่ขาเพิ่นกะเนาะทั้งดีทั้งมือ โดย <laughs> ดีใจหลายพี่น้องดีใจหลายบ่ได้กันเนาะ เลย <laughs> โอเค เรียบร้อยไปพี่น้องไปเบิ่งร้านหน่อยนำกัน ว่าหน้าตาสิคือไผเนาะโดย <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะมาพี่ทางแม่ตุ้ยก็ขึ้นมาเนาะโอ้ยสบายดีเด้อแม่ตุ้ยเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อ่า
สบายดี
โอ้ได้ร้านเนาะแหละขี้คุยเนาะ
เออไม่ได้คุยแล้วเออ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังทั่วอยู่
เด้อยังสั่นยังทั่วอยู่
ยังทันอยู่ว่านอนเร็วเลยลูกกลางกลางทางรถพื้นใจดีรถทั่วทั่วเที่ยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ทาง
โอ้ พื้น ว่าผิดว่าถือกันเนาะ
ว่าผิดแต่
เนาะ
เออ
ดีใจ
ได้อยู่กลางทางตรงขึ้นรถรถเดี๋ยว
เห็น เนาะพากันมารถลุงจันทร์มันจอดอยู่
กลางคืน
อ่าเนาะ
จักได้ยา
ตีสามเนาะพี่น้องเอ้ยตีสามตีสี่
บอก
เลย
บ่นี่
อ่าก็เลย บ่จักสิเอาทั้ง
จักสิเฮ็ด
คนปุ้งบ่จักสิเอาทั้งแม่ตุ้ยพี่น้องคำเมื่อตื่นตาบ่เห็นหงเห็นเฮืองเนาะ
มีแม่หมออยู่แม่หมอตรงนี้มาช่วยกัน
โดย ดูนี่เนาะทั้ง
แม่ใหญ่
สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
ทั้งแม่ตู้เพิ่นพี่น้องโอ้ยแต่ว่าบ่ ได้แม่ตู้เนาะ
ได้แม่ตู้
ได้พี่น้อง
เอื้อยเอื้อยของแม่ตุ้ย
เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณ
เออเพิ่นกับแม่คือกันนี่กับเพิ่น
แม่ตู้หลายๆเด้อเนาะที่ว่ามาทวงทันเวลาพอดีเนาะ
ทันเวลาพอดีบ่ะ
เนาะถ้าว่าจักสีว่าจักบ่จักความเฮ็ดเลยทั้งทั้งผู้เป็นพ่อกันเนาะอุ้มอย่างเดียวแบบ
บ่ขอโทษแต่ทำไมประมาณ
ลูกจันทร์ลงไว้นี่
ถามถามแม่ตู้ถามแม่ตู้ว่าเอ้า ออกมาแล้วเพิ่นว่าเนาะหัวหัวหัวออกมาแล้วเพิ่นว่านะ
ออกมาได้ได้ถูไรก็ได้แล้วว่ะ
โดย
มันออกมาเลย
โอ้เนาะ
ได้บ่มีน้ำมีใน
เออ
โดยพี่น้องเอ้ย
ในก็บ่มี
โอ้เนาะขออนุญาตเบิ่งทาง ร้านหน่อยมาตาดำก็ตื่นแต่เช้าแท้พี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่ะสบายดีก็สบายดี
ทุจ้า โอ้ กำลังเบิ่งน้องอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้พี่ ฟ้าคือขาวแท้พี่น้องเอ้ย ขาวน้ำพอได้นี่เนาะ
ขาวเนี่ยพ่อพ่ออ่ะป้าป้าป้าน้องป้าน้องป้าน้องลงเอาลงเลย เอาลงน้องเอาลงลูกน่ะลงเอาน้องลงลูกเดี๋ยวป้าจะ
จะมืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ จมูกได้พอเลยพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้น
ยังบ่ขึ้นเนาะ
เด้อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มือตามามา
โดยโดย
ไปแล้ว
ตื่นมากกระโดดมือจุจุอยู่เนาะ อ่า
ระวังน้ำน้องเชื่อดีๆเลย
ทาง สบายดีเด้อทางแม่
โอ้ยสบายดี
เป็นจังได เมื่อยอยู่บ่
บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยปานใดเนาะ
โดย
อืมกินน้ำร้อนอยู่
กินน้ำร้อน
โดยกินน้ำร้อนนอนชะแนนเนาะ
อยู่เฮือนลุงจันทร์ถ่าจักหน่อยโดย
โดย
เอานั่นลงมาสแนนมาแล้วก็ลงไปอยู่
อยู่นา
คือเก่าโดย
อืม ตอนหน้าวุ่นบ่ได้คิด หยังเลยพี่น้องคิดแต่เป็นห่วงทั้งแม่เพิ่นอย่างเดียวเนาะจะไปฮอดห้องหมอไวๆ แต่ก็บ่ฮอดซ้ำพี่น้องเอ้ย
จ้ำ
หลานน้อย ลูกชายเพิ่นอยากออกมาเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ไวๆเนาะ
ไว้ดีเนาะตุ
โอ้ย
อันเจ็บเลยก็ส่วนเบ่งสองเทื่อวะ
สองเทื่อนึงว่า
ชมเรียงสองเทื่อเนาะ
โดย
เกือบขึ้นรถลุงจันทร์นั่งกับท่านพี่น้องเอ้ย
เกือบบ่ทันผู้แรกย่อขึ้นน้ำเบ่งน้ำ
เด้อเฮ้ยน้องนิ้วไปดีไปลูกเราไปลูก อ่าพี่ลูกเราพี่ เออ ดีใจบ่ลูกน้องมาแล้ว เออ ไปสาพอไปเอาสแนนก่อนเด้อเสด้อ เออถ่ายจะหน่อยได้แป๊บหนึ่งพอเอาสแนนไปลงไว้หน้าเด้อ เออไปลูกละไปน้ำพอบ่ลูกไปอ่าถ่ายแป๊บนึงเด้อไปเอาสแนนก่อนพี่น้องเอ้ยเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยกะบาบุญกะมาฮอดเพื่อนทั้งพอหักของบาบุญพี่น้องเอ้ยกะ มาเอาสแนนเนาะเพราะว่าทั้ง อ่าพี่นางเพื่อน อ่าตอนคลอดลูกเพิ่น อยู่กำเย็นเนาะกินน้ำเย็นพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่ อ่า อ่าบ่ได้อยู่กำเนาะบ่ได้อยู่กินน้ำร้อนพี่น้องเพิ่นก็ อ่ามาเอาของเพิ่นเพิ่นก็ให้ยืมก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ <laughs> โอ้เนาะอ่า หาทางละ
ดีใจบ่ลูกได้น้องนะ
อ่าจับกล้องพอดีใจว่าป่าถามไหม
โดย
ดีใจแล้วเนาะนะ
ย้ำลูก เกิดเขาใจบ่ได้เห็นย้ำได้หนึ่ง
ป้า
ปะช้างของว่างหยังสิ สิเอามามื้อใดหาดาตอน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 เช้า
เศร้า
เจ้าแล้วเดี๋ยวเมื่อแล้ว
ใช้โจมขึ้นนี่ได้บ่บัดนี้
เลย
ตึ๊บ ตึ๊บได้อยู่บ่บัด
โอ้ โอ้ได้พอแล้ว ได้แล้ว
ไปมานั่งก็ได้เนาะ อ่าไป ไปตรงนี้ขึ้นน้ำดุ้งไป อ่า
ยังไม่ถึงก่อน
โดยโดย ไปก่อนเด้อ ไปเด้อพอเด้อใจหลาย โอ้ทางประตูมันเป็นน้องเนาะ เป็นทางหมอเป็นน้องเพราะว่าหมอประจำบ้านเนาะเพิ่นก็ได้ซักหวานซักยา อ่าผู้ที่ อ่าเป็นไข้เป็นหนาวอยู่ในบ้านแหละพี่น้องเอ้ยหมอประจำบ้านเนาะ โดย ไปใส่พี่น้องเอาเอาสแนนมาส่งอยู่หน้าก่อนบัดนี้ โดย อึ๊บ ตอนเช้าๆพี่น้องตอนนี้กะ <laughs> ตอนนี้เลยประมาณ <laughs> โดยไปก่อนเด้อเนาะ ตอนนี้ประมาณตีห้าพี่น้อง ห้าโมงเช้า โดย โอ้ก็ตื่นเต้นหลายพี่น้องเลยเนาะ เต้นตื่นเต้น โอเคพี่น้องเนาะ นี่แหละเมื่อคืนนี่ อ่า คลอดอยู่นี่เลยคืนนี้พี่น้องเนาะ อ่าคลอดอยู่บอนนี่เลย นี่เนาะบอนนี่เลยพี่น้องเลย นี่ทางกระทังน้องใหม่ที่ว่าเอามาจากเนื้อยังอยู่นี่เลยพี่น้องเลย อ่า <laughs> ไปบ่ฮอดน้องหมอครับ อึ๊บอึ๊บทางยากพี่น้องเลย ทางยากหลาย อ่า โอเคตอนนี้ก็มาหอดหน้าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาหอดไฮหอดหน้าแล้วเอาสแนนมาป้าไว้อยู่หน้าก่อน อ่าเดี๋ยวจะเอาทาง ลูกกับแม่เพิ่นลงมาเติม อ่า มาอยู่กามกินน้ำหอดนอนใส่แนนก่อนพี่น้องเอ้ย ไปนอนเมื่อคืนเลยบ่บุญกับพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็หลังจากมาแต่เหนือก็หอดจนเดึกแหละเนาะ จนสิบเอ็ดโมง อ่ามาจากเหนือกับสองทุ่มเนาะกินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วกำลังสีนอนพี่น้องเอ้ยประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงแหละทางแม่ปุ้งเพิ่นกะ อ่าเจ็บท้องก่อนพี่น้องเอ้ยมา อ่าโอเค ไป
บ้าเนาะ
ไปไปได้ โอ เค ไปน้องนิ้ว อ่า ขึ้นรถบัดนี้ไป นี่แหละพี่น้องไอ้เมื่อคืนนี่เนาะ บอลนี่เลย
เปิดท้ายไปที่แล้ว
เปิดท้ายแบบนี้แหละ เพิ่นก็ทั้งแม่เพิ่นก็ตั้งเข้าอยู่นี่เลยพี่น้องไอ้ พากันซูมขึ้นนี่เลยโอ้ยเนาะ จังว่า
เกิดยังอยู่
โดย ตำบิดหน้าเพิ่นตั้งเข้าลงอยู่นี้เนาะแล้วก็สิคลอดแล้วน้องเพิ่นสิออกมาแล้วเนาะทั้งลูกชายก็ อ่าพอดีทั้งโซมขึ้นรถก่อนเพราะซั่นถ้าว่าออกอยู่นี่ดินแห่พี่น้องเนาะยานหัวมันถึกนะ ก็เลยพากันโซมขึ้นรถเปิดผ้าไทย ก็นั่งกับประธานทางลุงจันทร์กะ <laughs> เพิ่นตั้งชื่อร้านมาได้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องเปิดท้ายโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยไปซะมาเอาเครื่องเอาของขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย เลย มาพี่น้องเอ้ยกะ สิลงเลยบ่บัดนี้เนาะลงเอาหน้าเลยเนาะ อ๋อเออไปไปซะ อืมเบิ่ง
นี่ลงนอกได้
ลงน้ำน้อง
เฮ้ย
ให้พ่อเบิ่งนะ ให้พ่อเบิ่งนะ
เรียกไม่เรียก
ฮะโอ้ ปากเจาะๆแท้ลูก
ถั่วเพียน้ำมัน
เออ
กินรถไฟข้างนอกกินนะ
มาหาม
รถล่างนะพ่อมา
อืม นอนมาลูก
นอนน่ะจามแช่แช่อยู่กิน
นอนนอนนอนบะ
เออนั่งโลนั่งได้อยู่ เช็ดเอา เพื่อน้องจะออกลายนี่
มาตะดำ
นั่งนอกกันนั่งหาได้
แทมตื่นเช้าแล้วมันนี่มาลูก
ตื่นเช้า
ตื่นเช้าแล้วเมืองลานมาลูกว่า
เช้าหาน้องวะ
เช้ามาหาน้องเนาะ อืม
เดี๋ยวให้นิ้วเนี่ยพอน้องสินอนไหนได้ยินเสียงเอื้อยก็มื่นตาฮิพี่พี่
ตาก็ตีๆเนาะ
มันนี่ได้เอื้อยสิบ่ได้ไปทางไหน
ไปได้เข่าเลยได้มาหลายคน
เดี๋ยวเฝ้าน้องนี่แหละ
พอแต่น้องแล้วน้องนิวเนาะ เอ้ยวาม เอ้ยเนาะเฮ็ดคู่น้องสะเลยนี่
เกือบคันมาพอนอนอีกอีกคืนหนึงเรียบร้อย
โอ้ยดีแต่ว่า
ดีแจกของ
คิดว่าอยู่ในบ้านนี่ก็โอ้ยว่ะ
เนาะ
อัน
คือว่า
มืออันเพิ่นสินอนอีกน่ะ
โดยปกติก็สิไปสองคืนเนาะ
โดย
โดย
ไปสุดนี่เดี๋ยวเพิ่มอีกคืนหนึง
ไปสามคืน
โดย
ก่อนกั้นใจอยู่พี่น้องกั้นใจว่า ญาติมาโทรมา
เพิ่นการพอมาเด้อลูกเอ้ยสิได้
เออบอกกันได้
บอกแล้ว
ช่วงสัญญาณกันเด้
แม่น
เพิ่นส่งสัญญาณกัน
มาฮอด
ก็สิเตรียมอยู่แล้ว
เตรียมหมุนเลยบ่
เตรียมหมดเลย
ก่อนสินอนก็บอกก่อนมาฮอดเด้อลูกเด้อว่า ตั้งแต่คือสิฮู้แล้วบัดนี้จัง
น่ะ
สิบเอ็ดโมงเนาะ
สิบเอ็ดโมง
แสดงว่าพอน้องนิ้วหรือบ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนเลย
บ่ได้มีไฟนอนนะกำลัง
ว่าเพิ่นมากับช่วงสองทุ่มบ่ายน้องเลยเนาะ
แม่น เลยบ่ได้นอน
กันเขาอยู่เขานอนอยู่แหละ
เลย จ้าจะสิลงหญ้าลงลุ่มเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าต้องเอาสายแนนลงไปแล้ว
แข็งแห้งดีบอกว่าลุงเพิ่นแน่ไปโรงพยาบาลเนาะ
แกแห้งดีไปบ่ทัน
มือตัวเอง
ไอ้ยิ้มเปิ้นๆอยู่แม่กันเนาะ
โดย
ดีใจทั้งพ่อกับพี่น้องเลย
ใจแล้ว
ทั้งอาบุญก็ดีใจเห็นทั้งแม่ทั้งลูกแข็งแรงหมดสองคนบ่ได้มีหยังเป็นหยังเนาะอีท่านี้ก็ดูดจูดจูดอยู่บนตรงนี้
ดูดมือ
อ่าไปมานอนอยู่นาเฮาเนาะโอ้สร้างดี
ให้พ่อเบิ่งเลยก็ว่าขี้ดื้อแค่หมดเลยน้อยอันนี้
ฮะคิดดื้อแล้วบ่ลูก
ดีแล้วใหญ่แล้
ขี้ดื้อแล้ว
ว
ใหญ่แล้วบ่ลูก อ่า
เอาเด้อกระตาเลย
โดยโดยไปซะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็จะได้อ่าจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องวัดสุขูสู่คนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้พ่อลูกอ่อนผู้นี้พี่น้องเอ้ยที่ยับย้ายสายซอยทั้งลูกทั้งแม่ลงไปผู้แหละทั้งให้หน้าตะกร้าเฮาผู้แหละ อยู่ให้อยู่นะ
เออเออ
โดยโดยขออนุญาตขอได้พี่น้องเด้อจบคลิปเพียงสนี้เนาะพบพ่อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ไปก่อนเด้อบัดสุขูสู่คนเนาะโดยบายบายเด้อน้องนิวเด้อ
บ๊ายบาย
ไปกันเด้อทำหน่อยเด้ออ่าลูกพ่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปพี่น้องไปจบคลิปเพชรนิกรขอบคุณขอบคุณมาสู่สุขคนเนาะไปก่อนเด้อนะทางแม่ปุ้งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปปุ้งมาเลยไม่ตู้เนาะอืม
ไปเฮือนเฮา
ไปไปเมื่อเฮือนเฮาเนาะ
เฮาเฮือนเฮา
เออมาหน้าผู้เนาะ
เฮือนหน้าเฮา
ไปไปพี่น้องไปพบพ่อกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อเนาะโดยฮะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อ
เอาสายที่
ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขสู่คนเนาะโดย